ธุรกิจไหนไม่เอา Wellness เข้ามาพี่ว่าเชย
Healthcare กับเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ได้
สุขภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ผมเห็นอะไรมากอีกเยอะมากเลย
ไปปรับใช้ในธุรกิจด้วยค่ะ
WHB เนี่ยเป็น shortcut ที่ทำให้เราได้เข้ามาอยู่ใน community นี้ได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับ
WHB ให้ทั้งความรู้ความคิดและสังคม
ทำให้พี่รู้เลยว่าสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากๆ
เราเองเป็นหมอเนี่ยแต่ว่าเรื่อง wellness ก็ยังเป็นศาสตร์ที่เรายังไม่ได้แบบเจนจัดมากนะครับ
ผมมีกรอบอยู่แค่นี้ แต่พอมาเรียน WHB เนี่ยผมเห็นอะไรมากอีกเยอะมากเลย
สุขภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันคือการต่อยอดทั้งธุรกิจของผม มองเห็น vision ต่างๆ
ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ Healthcare ค่ะ
วิทยากรเนี่ยก็จัดมาครบทุกๆอย่างเลยที่เกี่ยวกับ wellness ให้เราได้เข้าใจภาพรวมของ wellness จริงๆ
ได้ connection แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆนะคะทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ได้ไปปรับใช้ในธุรกิจด้วยค่ะ
คุณจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้ healthcare เนี่ยสามารถกระโดดหรือพัฒนาในการช่วยผู้ป่วยอย่างไร
จะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งพี่ก็จะนำสิ่งนี้เข้ามา implement ใช้ในองค์กรของพี่
สิ่งสำคัญที่มากไปกว่าหลักสูตรก็คือคนรอบข้างคุยกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ถ้าเรามีความหลากหลาย เราจะได้หลาย ๆ มิติในการทำธุรกิจ
ทั้งเรื่องอาคาร สุขภาพที่เป็นสิ่งแวดล้อม wellness ที่ถูกต้องสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ต้องดีด้วยครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจและอยากจะเข้ามาเรียนในธุรกิจที่เกี่ยวกับ healthcare ทั้งหลายนะคะ แนะนำเลยนะคะคอร์สนี้นะคะ
ท่านที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ wellness เนาะแล้วเราอยากจะเข้าใจมันมากขึ้นได้เห็นภาพรวม แล้วก็ได้เห็นว่าการทำ wellness ในเมืองไทยมันมี landscape ยังไงบ้าง
หรือคนที่ไม่ได้อยู่ใน field นี้อย่างผมไม่เคยอยู่ใน field นี้ก็ผมก็มานั่งเรียน แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีๆ
อยากให้มาลองเรียนไม่ได้แค่เฉพาะความรู้นะคะ ในแง่ networking relationship กับเพื่อนๆ
การไป visit ในสถานที่ต่างๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่เปิดทำให้เราได้ค้นพบว่านอกจากเรียนก็ยังมองเห็น นอกจากมองเห็นก็ยังมี connection
หลักสูตรที่ทำด้วย passion มันไม่ได้หาง่าย